กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการ Vintage Hit Song ครับ
ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของความเชื่อวิชาคงกระพันชาตรีนะ ศาสตร์แห่งความแข็งแกร่งของทหารไทยในสมัยก่อน
เฮ้ย มีคาถาไหมฮะ
อืม
ผมขอสักบทนึงเลย ตอนนี้หลังพุนหมดแล้ว
อ๋อ
จะได้แทงไม่เข้า
จะได้แทงไม่เข้า โอ้ โอเคฮะ
ตอนนี้ใครไม่มีมงมีมีดปอกผลไม้นี่มันดึงเอาที่หลังได้นะ
<chuckles> แทบจะเปิดเป็นร้านขายมีดได้แล้วนะฮะ
ใช่ มีดอรัญยิกนะ
ครับ <chuckles> ในภาพยนตร์ไทยนะครับที่เกี่ยวกับการสู้รบสมัยก่อนเนี่ย ก็มักจะเห็นถึงความแข็งแกร่งเก่งกาจของทหารนะ ไม่ว่าจะเป็น อ่า การฟันดาบแทงหอกหรือว่าอย่างไรก็ตาม นอกเหนือจากภาพจำเหล่านี้เนี่ยยังมีอีกหนึ่งองค์ประกอบที่มาควบคู่กันนั่นก็คือไสยศาสตร์ มีเรื่องเล่านะครับว่าทหารไทยสมัยก่อนเนี่ยฟันแทงไม่เข้า แม้ดูว่าเป็นเรื่องเหนือธรรมชาตินะครับ แต่ก็มีที่มาแล้วก็เรื่องเล่านะฮะอยู่ด้วยศาสตร์แห่งไสย ไสยะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
วิชาคงกระพันชาตรีนั่นเอง ในยุคโบราณที่แนวคิดแบบวิทยาศาสตร์ยังไม่แพร่หลาย ศาสตร์ที่ยังมีอิทธิพลต่อความคิดแล้วก็ความเชื่อของคนยุคโบราณก็ยังอยู่กับแนวคิดเรื่องศาสตร์แห่งไสยะอะไรพวกนี้นะฮะ โดยคงกระพันชาตรีเนี่ยเป็นวิชาเวทมนต์คาถาอีกแขนงหนึ่งที่ทหารสมัยก่อนนั้นหัวไอเขาเรียกว่าอะไรขนขวายนะที่จะไปเล่าเรียนมีติดตัวไว้นะเพื่อเสริมสร้างความมั่นใจ
ครับ
ในการออกศึกอะไรประมาณนี้
อืม
ก็ยังเสริมความทนทานต่ออาวุธระยะประชิดทั้งหลายนะ อย่างเช่นพวกดาบหอกอะไรต่างๆของแหลมอ่ะ
อา
นะฮะ แต่วิชานี้เนี่ยจะไม่ครอบคลุมถึงอาวุธระยะไกลอย่างเช่นพวกปืน
ครับ
นะฮะ ซึ่งจะมีวิชาที่รองรับการโจมตีด้วยปืน โอ้โห นี่เหมือนอยู่ในเกมออนไลน์ป่ะครับเนี่ย
<chuckles>
เสริมไอเขาเรียกนะ เสริมเกราะเสริมเออเสริมไอเทมอะไรอย่างงี้นะฮะ
อไอเทม งี้เหรอ?
ก็มีวิชามหาอุดอันนี้ไว้กันปืน
อา
อ่า อันนี้คุ้นๆหูอยู่นะ
แต่ไม่กันมีด อย่างงี้เหรอ?
อ่า มีสองสายไง
อ๋อ
ถ้าคุณอยากจะอยากจะครบเครื่องก็ต้องทั้งสองสายเลยนะฮะ
อืม
วิชามหาอุดเนี่ยเป็นวิชาที่จะทำให้กระสุนที่ยิงออกมาเกิดความผิดปกติ
อืม
ยิงไม่ออกอะไรอย่างงี้นะ ทำให้ปากกระบอกปืนแตกก็มีโอ้โห
อา
ซึ่งวิชาคงกระพันชาตรีนะก็เป็นวิชายอดนิยมอย่างยิ่งนะฮะ เนื่องด้วย อ่า พลานุภาพของมันนั่นแหละ แล้วก็เป็นวิชาที่ทำให้ทหารเนี่ยมีแรงกระตุ้น แล้วก็แรงใจที่จะเหมือนแบบปะทะพร้อมปะทะเหมือนฮึกเหิมอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ต่อความนิยมของวิชา อ่า คงกระพันชาตรีเนี่ยก็เสื่อมตามกาลเวลา
อืม
อ่า ด้วยในปัจจุบันนี้เนี่ยศึกสงครามมันไม่มีอยู่แล้ว แล้วก็เทคโนโลยีอาวุธระยะไกล คือเป็นระยะไกลหมดแล้วอะ มีดเขาก็ไม่ค่อยได้ใช้มา ไม่ใช่นักเลงนะ
อา
อ่า อะไรอย่างงี้ วิชาคงกระพันชาตรีที่ป้องกันอาวุ อาวุธระยะประชิดเนี่ยก็คงไม่ได้จำเป็นแล้วนะครับต
อ้าวไม่มีเสียแล้ว
นะครับ
กำลังจะขอสัก สักคาถาหนึ่งเลย
อ๋อเพราะรู้สึกว่าโดนแต่ระยะประชิด
ใช่
ท แทบจะเผาขน
เผาขนเลย
นะครับ แต่ก็ยังมีให้เห็นนะครับ ยืนในหมู่พวก อ่า อันธพาลนักเลง อะไรอย่างงี้ ที่ใช้วิชาเสริมความแกร่งให้ตัวเอง
อืม
ประกอบกับการพวก อ่า สักยันต์นะครับ แล้วก็ สร้างความยุ่งยากให้กับคนอื่น อันนี้ก็คือหมายถึงพวกนักเลงอันธพาล อะไรอย่างเงี้ย
อา
นะ ก็น้อยคนนะครับที่จะรู้ว่าวิชาคงกระพันชาตรีเนี่ยเป็นเพียงคำที่เรียงรวม ๆ กันของวิชาคงกระพันกับวิชาชาตรี
อื
เออ
ม อ๋อ มันคนละวิชากัน
ซึ่ง น่าจะอย่างงั้นนะครับ
อืม
อ่า ซึ่งแน่นอนนะครับว่าทั้ง สอง แบบนี้เนี่ยมีความแตกต่างกันอยู่ ผลของวิชาก็จะเป็นไปในทางเดียวกันคือการคุ้มกันภยันอันตรายต่าง
ครับ
ๆ ซึ่งในแต่ละวิชานั้นจะมีจุดสำคัญคละกันไป
อืม
วิชาคงกระพันเป็นวิชาที่อาวุธระยะประชิด และ อ่า วิธีการโจมตีทั้งปวงเนี่ยก็ไม่ทำ ทำอันตรายอะไรไม่ได้กับร่างกายผู้ใช้วิชาได้นะครับ
ครับ
แล้วก็มีจุดอ่อนที่สำคัญของวิชานี้ก็คือ การโจมตีด้วยหอกทิ่มแทง เอ่อ สวนทวารหนัก
อา สวนทวาร
เออ
อืม
อืม ก็จะทำให้อันตราย ก็คือจะทำเป็นอันตรายได้ก็ใช้วิธีนี้แหละ สมมุติฟันแทงตรงอื่นไม่เข้า
ไม่เข้า
ก็คือสวนตูดเลย
สวนตูดเลย ก็เหมือนนี่ไง เขาทุบไง บางคนก็โดนทุบ
ที่เคยดูในหนังมี ใช่ครับ พวกวิชาฟันไม่เข้าเนี่ย
อา
แต่ใช้ใช้ทุบเอา
โดนทุบ อืม
มันก็เหมือนช้ำในตายได้เหมือนกัน
ใช่
อ่า เดี๋ยวมาว่ากันต่อในเบรกต่อไปครับ
พักสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ